วางใจ มั่นใจ เชื่อใจว่าสิ่งนี้ ไปถึงฝั่งแห่งขอบเขตที่มันร่มรื่นสะอาดสะอ้านปราศจาก สารพิษมลพิษ
นะครับเพื่อทำพิธีส่งตายายนะครับนะครับที่ล่วงลับไปแล้วนะครับให้มา รับส่วนบุญส่วนกุศลนะครับนะในวันนี้นะครับก็รู้แล้วนะครับญาติโยมทั้งหลายนะครับก็ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ นะ อาจจะคนที่รู้เรื่องทางศาสนาดีก็อยู่ด้านข้างหน้านะครับเพื่อบริการให้ สาธุชนทั้งหลายที่ เข้ามาทำบุญนะครับเรา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ มะยังภันเต วิสุงวิสุงรักนัทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยา
บาทครับสามสิบกว่าล้านนะฮะองค์ใหญ่ครับใช้เวลานานท่านกับผมอาจจะไปก่อนคนอื่นทำต่อ
ครับ
ท่านก็ยินดีที่จะมาเป็นประธานให้เบื้องต้นก่อนเราก็อาจจะต้องมีการกำหนดแล้วก็มีการวางศิลาฤกษ์เราก็จัดงานกัน หลังจากวางศิลาฤกษ์เสร็จเรียบร้อยโดยมีสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับซึ่งตอนนี้ท่านก็ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณ
กำลังจะถึงพิธีนะครับเราต้องนำถวายบังสุกุลอะไรต่างๆนะครับให้ ไปตามกระบวนการนะครับ ไปตามประเพณีของเรานะครับ
ยาปตาทินัง ภวังนภัน
เจ้าหน้าที่ของเทศบาลนะครับช่วยดูแลด้วยนะครับให้ญาติโยมได้ บริการตรงนั้นตักบาตรให้ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับนะช่วยช่วยดูแลความสะดวก
อวตตังโยยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอาตังปุริสมุเตตะภะคะวะโตสาวกสังโฆ เนโยปาอุเนโยทักขิเน
จัดพิเศษไปจัดพิเศษที่อื่นนะ ในที่อื่นนะครับว่าเออ ดูให้ชัดเจนเลย พระพรรษาที่นี้ได้นะครับทางเทศบาลออกค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเพราะว่าเราดูแล้วนะครับ ถ้าเราไม่รณ รณรงค์นะครับดูจิตใจให้สำนึกนะครับก็ดูว่าเรามีพระแค่สามรูป เรามีตำบลบางเตยหนึ่งพันสองร้อยหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด ตารางกิโลเมตรหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดตารางกิโลเมตรครับคิดดูว่าความกว้างขนาดไหนแล้วเรามีสำนักสงฆ์ที่ใหญ่โตนะครับอาจจะมีให้ทางโรงเรียนจัดบวชในฤดูร้อนวันนี้พอพอมาแล้วนะครับพออยู่ไหนอ่ะพออยู่ติตาเอ่อมาอยู่ข้างๆนี้ด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ในเรื่องของศาสนาด้วยนะครับแล้วท่านวิชาหลักแหลมนะครับเป็นคนบ้านเราเองนะ
อายตา มาทุกขาจะเวทนายสัพ ตาธัมมาอทุกขมสุขาจะเวทนายสัพ ตาธัมมาวิภาคาธัมมาวิปเนนะ มาตาไมตุกาธัมมาภาวนายมหา กาธัมมา
เออ นะเออก็มาตรงนี้ว่าจะพูดเดือนทิพย์เดี๋ยวว่าจะไงอย่าใจก่อนนะไอ้นะ ไปได้ไปได้ไปได้อย่าบ่ายกันนะ เออเดี๋ยวใจเย็นนะเดี๋ยวว่าคอยคุยกันนะ นะ นะคุยกันได้รู้เรื่องนะ นะ คุยกันได้รู้เรื่อง นะโอเคนะ